ก็สวัสดีนะครับทุกๆท่าน วันนี้ผมจะมา ชี้แจงวิธีรับประทานนะครับ TomazingPlus รับประทานยังไงให้ ให้เห็นผลนะครับเห็นผลชัดเจนนะครับ ที่ผ่านมานะครับเดือนนี้ผมมีลูกค้านะครับลูกค้าที่ มีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะครับ แล้วก็สั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์โทเมซิงนี้เข้ามาแล้วผมส่ง ส่งไปให้นะครับหลายๆท่านอาจจะ ได้รับแล้วหลายๆท่านก็อาจจะ ยังต้อง ต้องรอนะครับรอเจ้าหน้าที่เข้าไป เข้าไปส่งให้นะครับ เมื่อได้รับสินค้าแล้วเนี่ยหลายท่านก็โทรมาถามนะครับว่า รับประทานอย่างไรนะครับวิธีการรับประทานให้เห็นผลนะครับหนึ่งกล่องจะมี อย่างเงี้ยนะครับสามสิบแคปซูลในหนึ่งแผงเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบ สิบแคปซูลหนึ่งกล่องจะมี หนึ่งกล่องมีสามแผงนะครับเพราะฉะนั้นวิธีรับประทานที่ที่เห็นผลนะครับให้ทานนะครับนี่ผมทานละ ทาน ครั้งละสอง สองแคปซูลนะครับก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็น ใครที่ลืมลืมรับประทานก่อนอาหารเย็นให้ไปรับประทาน ก่อนนอนได้นะครับแล้วก็จะให้ผลดีนะครับสำหรับคนที่ เป็นมานานนะครับผมแนะนำ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะทานได้หนึ่งอาทิตย์เพราะว่าในในกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สามแผงเนี่ยนะฮะสามแผงจะทานได้ วันละสี่แคปซูลนะครับ สามแผงทานได้เจ็ดวันวันที่แปดก็จะเหลือสอง สองแผงเอ่อสองแคปซูลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้หายขาดเลยนะครับก็แนะนำให้ทานชุดหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยสี่กล่องซึ่งหลายๆท่านนะครับลูกค้าของผมเองเนี่ยอยู่ในจังหวัด ล่าสุดจังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม ทางภาคใต้ก็มีนะครับจังหวัดสงขลาจังหวัดภูเก็ตนนทบุรีภาคกลางมีนนทบุรีกรุงเทพนะครับมีลูกค้า จำนวนมากนะครับที่สั่งตัวโทเมซิงนี้เข้าไปรับประทานหลายคนก็โทรมา ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านดรณัฐพลโพวิจิตรนะครับที่ผลิตสินค้าดีๆเนี่ยให้ให้ทุกท่านได้รับประทานนะครับ ตัวโทเมซิงเองเนี่ยนะครับหลายคนก็มีความกังวลนะครับว่าได้รับ การรับรองจากอย.ไหมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ทางผลิตภัณฑ์ของเราผ่านการรับรองจากอย.เรียบร้อยนะครับผ่านการรับรองจากอย.นะครับแล้วก็ท่านดรณัฐพลเนี่ยส่งเข้าไปประกวดเป็นงานวิจัยในต่างประเทศแล้วก็ได้รับเหรียญทองนะครับได้รับเหรียญทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้หลายท่านกังวลนะครับกังวลว่า จะมีผลข้างเคียงกับตับและไตหรือข้างเคียงกับอวัยวะอื่นๆหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบอกนะครับว่า ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำสกัดมาจาก สมุนไพรนะครับสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ แตงโม ชาเขียวฟักข้าวนะครับสกัดมาจาก สมุนไพรถ้าทานแตงโมได้ ทานมะเขือเทศได้ก็ทานตัวนี้ได้หลายคนก็ยังถามต่อนะครับถามเพิ่มอีกว่า อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้กินแตงโมมันจะหายไหม กินมะเขือเทศมันจะรักษาได้หรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่าการที่จะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามานะครับเป็นหนึ่งแคปซูลแบบเข้มข้นนั้น ถ้าจะทานผลไม้หรือจะทานตัว TOMazing หรือทานมะเขือเทศนะครับต้องกินวันละห้ากิโล <laughs> ตอนนี้ท่านดอกเตอรได้สกัดเอามาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่จำเป็นนะครับต้องไปกิน มะเขือเทศเป็นกิโลนะครับกินตัวนี้แค่ก่อนอาหารเช้าสองแคปซูลก่อนอาหารเย็นสองแคปซูลเท่านั้นอาการของทุกท่านที่สั่งที่สั่งเข้าไปนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับหลายคนก็มีความกังวลว่ามันจะจะไม่หายอ่า ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับจะมีอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนนะครับ สาเหตุที่ปัสสาวะบ่อยเนี่ยนะครับมันจะเป็นอาการเสื่อมของหูรูดนะครับหูรูดกระเพาะปัสสาวะที่มัน มันเกิดขึ้นกับผู้ชายที่อายุห้าสิบปีสี่สิบห้าปี ขึ้นไปนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับมีอายุประมาณห้าสิบ ห้าสิบปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีอาการ ปัสสาวะบ่อย ตอนกลางคืนกั้นปัสสาวะไม่ได้นะครับตอนนี้ก็จะไปทำการฟื้นฟูนะครับหูรูดกระเพาะปัสสาวะให้กลับมาเป็นปกติได้อย่างนั้น หลายคนนะครับ ได้กด เรียกว่ากดติดตาม ช่อง YouTube ของผมเอาไว้นะครับ หลายคนยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถ้า วันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมีโอกาสหรือว่าพร้อมแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อแล้วผมจะทำการส่งให้นะครับสั่งซื้อวันนี้ส่งให้ในวัน พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะหมดหมดรอบนะครับ นะครับจะมี วันหนึ่งผมจะส่งสองรอบรอบเที่ยงกับรอบเย็นอ่ะมีอีกรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับสามารถสั่งซื้อได้ถ้าสั่งซื้อได้ในวันนี้ในใน กรุงเทพมหานคร ก็จะได้รับของเร็วเร็วนิดนึงนะครับในต่างจังหวัดภาคใต้นะครับก็ใช้เวลาไม่เกิน สองวันนะครับสองวันก็ได้รับสินค้าแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ ของเราไปส่งสินค้าก็สามารถจ่ายเงินกับคนส่งของได้เลยนะครับไม่ต้องกังวล สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาบอกเล่า เรื่องของวิธีรับประทานนะครับรับประทานให้เห็นผลนะครับ ยังไงก็ มั่นใจได้เลยนะครับว่าของเราเห็นผลจริงๆนะครับวิดีโอนี้ก็บอกเล่าเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ